วันนี้เป็นวันพระ พี่น้องทั้งหลายพระพุทธเจ้าได้เล่าเอาไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในวันปักดิถี แปดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ ในวันแปดค่ำนั้นท้าวจตุโลกบาลผู้คุ้มครองในโลกทั้งสี่ จะใช้ให้ บริวารให้อำมาตย์ผู้ที่ไว้วางใจไปตรวจโลก ช่วยฟังให้ดีนะ ถ้าหากยังไม่มั่นใจไปเปิดพระไตรปิฎกติกนิบาตอังคุตตนิกายเล่มที่ยี่สิบ ข้อที่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เห็นจะได้หาง่าย ข้อที่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก พระพุทธเจ้าเล่าตอนเย็นๆเมื่อเช้าพี่น้องคงจะได้ยินเสียงตีกองดึก เสียงฆ้องเสียงกองดังมาจากทางวัดบ้านพี่น้องทางภาคกลางอาจจะไม่คุ้นกับประเพณีชาวอีสาน เมื่อเช้าเรานั่งสมาธิถึงตีสาม ได้ยินเสียงกลองดังขึ้นเสียงฆ้องดังมากับสายลมทุ่ง เขา ล่องลอยมากับลมหนาวลงทุ่งพวกเรานั่งสมาธิอยู่ นั้นประเพณีอีสานแปดค่ำตีกองดึก ให้ชาวบ้านได้รู้ว่าวันนี้เป็นวันพระ วันนี้เป็นวันศีลวันนี้ทำอะไรไม่ได้อย่าทำบาปถ้าจะปีกล้าขาแข็งจงทำบุญ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บำรุงสมณพราหมณ์หรือถ้าจะให้ดีกว่านี้จงไปฟังธรรมประจำศีลหรือคำวันคลำคำแค่วันให้เว้นจากบาป วันนี้ทำน้อยบาปมาก ทำบาปน้อยบาปมาก ทำบุญน้อยได้บุญมากเพราะท้าวจตุโลกบาลพวกเทพพวกทิพย์เขามาเห็นกับตาแน่ๆวันนี้ ดังที่อาตมากล่าวนี้ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้วัดไปยืมพระไตรปิฎกมาอ่าน เล่มที่ยี่สิบ จตุโลกสูตรราชวัคจตุโลกสูตรเรื่องท้าวจตุโลกบาล ข้อที่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเห็นจะได้ ถ้าจะไม่ผิดนะ จะไปซื้อเลขซื้อหวยบอกให้เข้าใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในวันแปดค่ำ ท้าวจตุโลกบาลจะใช้ อำมาตย์ผู้ไว้ใจให้ไปตรวจดูโลกพ่อเอ๋ยพ่อมหาจำเริญจงไปตรวจดูโลกเถิดมนุษย์ในโลกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่หรือไม่ นี่คำแรกคือเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ มนุษย์ในโลกนั้นเขาเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์ ฟังธรรม จำศีลอุโบสถกันหรือไม่อันสุดท้ายมาถามถึงอุโบสถอันแรกถามถึงคนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เราอมาตย์ไปเห็นอย่างไรก็มาเล่าให้ฟังอย่างนั้น พอถึงวันสิบสี่ค่ำเดือนขาด วันไหนเดือนขาดเดือนดับวันสิบสี่ค่ำท้าวจตุโลกบาลก็จะบอก ให้ลูกชายให้โอรส หมายความว่าให้อมาตย์ไปดูแล้วคงยังไม่มั่นใจ วันที่สิบสี่ค่ำลูกเอ๋ยจงไปดูเถิดว่ามนุษย์ในโลกนี้เขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาดีอยู่หรือ เขามีความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์หรือไม่จงไปดูให้เห็นกับตาแล้วมาบอกให้พ่อ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในวันสิบห้าค่ำ ปัณรสีคือวันนี้ สุเวปนรโสทิพโยพรุ่งนี้ วันทิพสิบห้าค่ำ ท้าวจตุโลกบาลมาเอง แปดค่ำให้อมาตย์ สิบสี่ค่ำให้ลูกชาย สิบห้าค่ำฉันต้องไปเอง เพราะว่าวันนี้จะต้องไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พระอินทร์ ดูซิว่ามนุษย์ในโลกนี้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ดีไหม เคารพผู้หลักผู้ใหญ่เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์ ฟังธรรมจำศีลกันหรือไม่ พอเห็นกับตาแล้วก็ขึ้นไปเล่าให้พระอินทร์ฟัง ถ้าเล่าข่าวว่าโอ้ยมนุษย์ในโลกไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ดอกพ่อแม่บอกก็ไม่ฟังพูดจากระโชกโหกฮาก เหมือนกับพูดกับทาสกับกรรมกรเขาไม่เอาใจใส่เลี้ยงดูพ่อแม่ไม่เอื้อเฟื้อผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เคารพสมณพราหมณ์อย่ากล่าวไปถึงการฟังธรรมจำศีล เทวดาทั้งสวรรค์จะซบเซาเหงา โศก บัดนี้จะเต็มไปด้วยอสุรกายเกลื่อนกล่นพวกกายทิพย์จะไม่มีสวรรค์ของเราจะอ้างว้างหลงเหลงแล้วเนาะ แต่ถ้าได้ยินข่าว อย่างวันนี้ท้าวจตุโลกบาลมาเองมาเห็นเต็มตามร่มไม้ขาวสมาทานอุโบสถเห็นพี่น้องคนทุกข์คนยากบางคนมั่งคนมีมานั่งสงบเสงี่ยมเอาข้าวปลาอาหารมาทำบุญมาเลี้ยงดูผู้ประพฤติธรรมเต็มตามร่มเงาแห่งแมกไม้อารามฟังเสียงนกเสียงกา อาตมาว่าวันนี้ท้าวจตุโลกบาลคงจะต้องยกมือไหว้ ไหว้ยังไงเยคหัตถาปุญญกราศีละวันโตอุปาสกาสัมมา สมนาทาลังโปเสนติยังนมัสสันติเทวตา เยคหัตถาปุญญกราคฤหัสถ์เหล่าใดนี้หนอทำบุญ ศีลวันโตอุปาสกาอุบาสกอุบาสิกาเหล่าใดสมาทานอุโบสถศีลนุ่งขาวห่มขาว สัมมาสมณพราหมนาทารังโปเสนติบุคคลเหล่าใดเลี้ยงดูเหล่าสมณพราหมณ์ อย่างดีงามโปเสนติโปเสนติแปลว่าเลี้ยงดูเลี้ยงดู ข้าพเจ้าขอน้อมเสียงอภิวาทท่านผู้ทรงศีลทรงธรรมเหล่านี้บุคคลเหล่านี้แล้วก็ไปกล่าวให้พระอินทร์ฟังในที่ประชุมเทวสภาในคืนนี้เทวดาทั้งหลายชื่นชมทั้งสวรรค์ยกมือสาธุการไม่นานดอกหนาบุคคลเหล่านี้ก็จะมาขึ้นอยู่สวรรค์กับเราหนึ่งวันบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่ากับร้อยปีของพวกเรา พวกเราเกิดมากี่ปีถ้าห้าสิบปีก็ครึ่งวันเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เขาเห็นในวันนี้ ก็เหมือนเห็นตอนเช้านี้สายสักหน่อยพวกเหล่านี้ก็จะตายไปเกิดกับเราบนสวรรค์ภิกษุทั้งหลายเหล่าเทพพยดาท้าวสักกะเทวราชก็ดีเทวดาสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชและดาวดึงส์ชื่นชมยินดีเหมือนได้ยินข่าวอันเป็นทิพย์เป็นมงคลเมื่อได้ยินข่าวบุคคลผู้ฟังธรรมจำศีลเลี้ยงดูบิดามารดาวันนี้มาเห็นกับหูมาได้ยินกับหูมาเห็นกับตาลูกเลี้ยงแม่ แม่ตายไปแล้ว มาจำศีลตลอดอุโบสถตั้งแต่วันแรกวันนี้ถือโอกาสถูกจังหวะสิบห้าค่ำอาตมายกวัดเคลื่อนที่ไปอบรมที่มุกดาหารนิคมคำสร้อยสี่ห้าวัน พ่อยายพิมพ์นี่เลี้ยงคนเดียว คนอื่นเขาหาว่าพ่อยายพิมพ์นี่บ้าอยากดัง อีกคนหนึ่งเมื่อวานนี้ก็มาเมียแก่อ้วนๆคุณโยมดีโคตรชมพูที่บ้านหนองสองห้อง เอารถบัสมาเจ็ดคันเมามารับ ผู้นุ่งขาวห่มขาวที่วัดนี้ ไปประพฤติปฏิบัติธรรมที่นู่นที่บ้านหนองสองห้องชาวบ้านไม่ให้ความร่วมมือเลยน้ำเขาก็ยังไม่ให้กิน นี่พ่อใหญ่สางนั่งอ้วนๆอยู่นี่ชวนอาตมาหนีแล้วฮึดฮัด เขาเห็นคนนุ่งขาวห่มขาวไปเยอะพญามารเข้าไปสิง มีแต่นักเลง ปิดประตูส้วมล็อกไว้ไม่ให้พวกนี้มาถ่ายใส่ ส้วมวัดขันน้ำเอาไปซุกไม่ให้มันกิน อย่ายอมหน้าดำคร่ำเครียดชวนหนี อาตมาก็พาไปอยู่ป่าช้า คนยวนอยู่วัดอีกซีกหนึ่ง ตาดีแกบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องหนักใจ ผมจะเลี้ยงดูเองใครไม่เลี้ยงก็ตาม น้ำไม่มีแกก็ให้ลูกให้เต้าขนใส่รถมา ในคืนวันนั้น ลูกชายนายดีโคตรชมพูชื่อว่านายเพิ่ม เมื่อวานแม่เขาก็มาอาตมายังบอกผิดไปด้วย นายเพิ่มนั้นในกลางคืนนั้นคิด หนักใจพ่อ จ้างรถบัสคนเดียวไปรับผู้มาปฏิบัติธรรมอาจารย์สมภพนำผู้คนมาสั่งมาสอน แต่ทำไมชาวบ้านเขา สารวัตรกำนันทั้งสองคนทั้งกำนันด้วย ไม่ให้ความร่วมมือพยายามจะผลักดันพวกปฏิบัติธรรมนี้หนี นายเพิ่มในคิดมากว่าเราจะหาอะไรไปเลี้ยงดูคนก็มากสามสี่ห้าร้อยคนในขณะที่คิดอยู่เนี่ย อาตมานึกถึงพระพุทธเจ้าว่า สมณพราหมณ์ผู้มีศีลไปอยู่ที่สาภาคใดๆในป่าในเขา เช้ามาเจริญสมาธิภาวนา สำรวจศีลของตนเองบริสุทธิ์ นั่งอบรมจิตเดินจงกรมเพื่อขจัดนิวรณธรรม ผู้ใดเพียงแต่ระลึกถึงบ้านใดคามนิคมใดหญิงใดชายใดตระกูลใดครอบครัวใด เพียงแต่คิดถึงว่าท่านเหล่านั้นอยู่อย่างไร จะมีอะไรหนอไปอนุเคราะห์เกื้อกูลท่าน ภิกษุทั้งหลายเพียงแต่เขาคิดเพียงเท่านี้ก็เป็นบุญนับประมาณไม่ถ้วนหาประมาณไม่ได้จะกล่าวไปใหญ่ถึงการที่เขานำข้าวน้ำโภชนะอาหารไปเลี้ยงดูอุปถัมภ์ประถาผู้มีศีลเหล่านั้น เธอทั้งหลายจงเป็นเนื้อนาบุญประพฤติธรรมให้ยิ่งขึ้นเถิด นายเพิ่มจะคิดอย่างนั้นเองว่าทำยังไงจะเลี้ยงดูไหวชาวบ้านเขาก็ไม่ช่วย แล้วแกก็นอนหลับไป ฝัน ฝันมีคนมาบอกว่าเพิ่มเอ้ย ไปเถิดไปเลี้ยงดูผู้ปฏิบัติธรรม